เธอ เค้ามีเกมจะให้เธอเล่นน่ะ
เกมอะไรเหรอครับ
เป็นเกมทวนความจำอะ อันไหนที่เธอจำได้ แสดงว่าเธอให้ความสำคัญและใส่ใจมันมาก
โอเค ถามมาได้เลยครับ
อันนี้เค้าแค่ถามดูเฉยๆนะ ไม่ต้องคิดมาก เค้าอยากจะถามเธอว่า เธอคบกับแฟนเก่าเธอกี่วัน กี่เดือน กี่ปี และวันที่เท่าไหร่
อ๋อ เขาจำได้สิ จำได้แม่นเลย เขาคบกับแฟนเก่าเขาสองปีสามเดือนกับอีกเจ็ดวัน ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วเธอจำวันที่เราคบกันได้ไหม
เอ่อ คือว่า อ๋อ จำได้ วันที่สิบสองเดือนกันยาใช่ไหม
ไม่ใช่ เราคบกันวันที่สามเดือนธันวา แค่นี้ก็รู้แล้วแหละว่าใครสำคัญกับเธอ
ฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉา